เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขำอะไร
Darling, you send me. I know you.
โอเค ตอนนี้อยู่กับขวัญใจช่างภาพอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะออกไปทริป
เขาใหญ่
วันนี้มากับน้องนัทกับน้องปามี่พิงแพน
soft cookie รสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นหน้าแอลมอนด์สอดไส้ white chocolate ถ้าใครสนใจก็สั่งได้
เดี๋ยว
ไอ จี
น้องน้องจะมา
พิงแพนเบเกอรี่เดี๋ยวจะขึ้น tie-in ไว้ตรงนี้ค่ะ
น้อง tie-in ต้นคลิปเลยเหรอ
นี้ลุงจามอนกำลังซิ่งนะคะทุกคน
ซิ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้มีคนมาสายยังไงล่ะครับ
ซึ่งก็คือ
เออ
เออจริงๆวันนี้มันก็อากาศดีเหมือนกันนะ
ตื่นกี่โมงถามก่อนปาตื่นกี่โมงวันนี้
จริงๆ ตื่นตีสี่ครึ่งเสร็จแล้วรู้สึกว่าแบบสายตามันเหนื่อยล้าก็เลยแบบกราฟิตาทีนึงตีห้าเลย งงไปหมด
นัดแปดโมงแต่ออกจากบ้านแปดโมง
ก็ตื่นตีห้าแล้วไง
ไม่ผิดเหรอ
ไม่แล้วก็ตื่นตีตีห้าแล้ว
คือลุงไม่เข้าใจคือลุงไม่ต้องแต่งหน้าไง
แล้วตื่นกี่โมง
ตีห้าสิครับ
ไม่ได้ไหม นัดกี่โมง
แปดโมง
เอาใหม่เดี๋ยวฟังดีๆ นัดกี่โมง
นัดแปดโมงไง
แล้วตื่นกี่โมง
ตีห้าไง
เนี่ยคุณผู้ชมดูว่าใครมันผิดกันแน่
ก็นัดแปดโมงแต่ว่ามาถึงเราตอนเจ็ดโมงครึ่งอะ
มันมันใช่เรื่อง
ไม่ดีอ่ะ
แล้วก็บอกเราว่าถึงแล้วก็แบบอ้าวนัดแปดโมง
หรือเปล่า เออ
อ้าวกูผิดเหรอเนี่ย
มันเหมือนมันมีใครอะไรเข้าใจผิดไปนิดนึง
เออ
In your house on a San Francisco street. We tune out all the nasty weather, and it's something funny, you and me.
เพิ่งตื่นอะ
ตอนนี้อยู่ที่ทาราคาเฟ่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี่เรามีน้องๆมาเสริมทัพแล้วน้องมาลามาไม้นะฮะ
สวัสดีค่ะไมค์นะคะ
ใครอยากจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะโอเคเดี๋ยวให้ดูรูปแล้วกันนะขอตัวถ่ายรูปกันโอเค
หนึ่งขยิบตา
หนึ่งสองสาม
ใช้กล้องรุ่นอะไรคะเนี่ย
ใช้ Canon เอ็ม หก ครับ ติดกับ
อ่า
LENS Sigma สิบแปด สามสิบห้า นะครับ
ตัวนี้เจ๋งเรื่องอะไรทำไมถึงเลือกเอามาหยิบถ่าย
มันเป็น LENS ที่มีหลายระยะนะครับ เปลี่ยนซูมได้แล้วก็ f หนึ่งจุดแปด ตลอดช่วงก็เลยแบบเออมันสะดวกในการมาถ่ายในวันนี้นะฮะเราจะไปไหนต่อ
เออ เราจะไปคาเฟ่ที่ต่อไปกันค่ะ
คือที่ไหน
ที่ไหนวะ ขึ้นต้นด้วยตัว Y ลงท้ายด้วยตัว
ทำไม
E
พี่คะ
คาเฟ่ปิดเหรอคะ
อ่ะ
ปิดอะทุกคน ฉันบอกแล้ว
ลุง ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนคะ
ว่าจะไปร้านชื่อคาเฟ่ชนบทเขาใหญ่ครับ เพราะว่าที่อื่นมันปิดหมดแล้ว เรารอน้องๆเขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่นะครับ เปลี่ยนชุดกันคือนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอืม
ชนบท
ชนบท
ปากปากเป็นอะไรนะคะ ปากเป็นอะไรคะ
ปัก
เดี๋ยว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 อย่าให้ทุกคนอย่าให้ทุกคนซูมไปตรงนู้นนะฮะซูมไปตรง
ปัก
ไม่เห็นนะคะ
นู้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยซูมซูมซูมนี้ตรงนี้แพ้แพ้บ้างแพ้บ้าง
เขามีความสุขอะค่ะ เขาอยู่บนรถ
เห็นปะเออเห็นปะ
โอ
อืม้ คนเราอ่ะนะ
ความรัก
I've been Really trying, baby.
ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่สะพาน จะบอกว่าคาเฟ่ที่นี่ถ้าใครมาคุ้ม เพราะว่ามันมีหลายส่วนมาก นี่จะเป็นส่วนของคาเฟ่ด้านใน แล้วคือมันเหมือนอยู่มันดีมาก กระจกสีฟ้าตัดกับ กำแพงไม้ นี่จ้ะใส่หมวกไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้สวย สวยที่สุดแล้ว ปังมากเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะเขาถ่ายกันไปเสร็จแล้วค่ะ เขาอยู่บนเขาค่ะ
ขอขอถ่ายนะ
โอเค วันนี้นะคะเราก็จบทริปการเที่ยวคาเฟ่เขาใหญ่กันเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ไปมาหลายที่มาก ปิดทุกที่
ขอบคุณน้องๆนางแบบทั้งสี่คนนะครับยังไงก็ก่อนจากก็เหมือนเดิมแจกวาร์ปนิดนึง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมทริปในวันนี้นะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับบาย
บ๊ายบายค่ะ ขับรถไปส่งขนมให้ลูกค้า แล้วคือเป็นสภาพที่เพิ่งขายของเสร็จ เราก็เหนื่อยมาก แบบหน้าโทรมๆมึงอาบน้ำเสร็จชุดเชิ้ตอะไรก็ไม่แต่งใส่แว่นไปใส่หมวกกันน็อกไป ไปถึงอ่ะ ก็บอกว่าพี่คะป้ามาถึงแล้วนะป้าใส่หมวกกันน็อกอยู่ ลูกค้าแบบไม่รู้ว่าคนไหน แล้วเขาก็แบบสงสัยอยู่นานมากว่าใช่คนนี้หรือเปล่าเขาบอกอ๋อพี่อยู่หลังน้องพอหันหน้าไปปุ๊บพี่เขาพูดว่าเออพี่ดูคลิปที่น้องรีวิวขนมเมื่อคืนซึ่งเป็นคลิปที่สวยๆเดี๋ยวจะแปะคลิปไปให้ดูแล้วพี่เขาทำหน้าเสียมากหน้าเขาแบบเหวอแบบป้ายแมสอะแบบ
เพราะมี
นึกออกปะเราก็ขำให้ <laughs> ใช่ไหมคะไม่เหมือนตัวจริงเลยเนาะแล้วก็ยื่นขนม